เรียน ท่านคณะกรรมการประเมิน
เรียน
ประสิทธิภาพ ผลการปฏิบัติงาน เพื่อเลื่อนเงินเดือนข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา สายผู้บริหารสถานศึกษาทุกท่าน ด้วยความเคารพ ผู้อำนวยการศิริพงษ์ วงศ์สุทธิรัตน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองพลวงใหญ่ ผลการปฏิบัติงานในรอบระยะเวลาตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีดังนี้ ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการเสริมสนับสนุนกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นกระบวนการการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยใช้โครงการเป็นฐาน Project Based Learning ทำให้มีผลผลิตที่เป็นรูปธรรมในทุกห้องเรียน นักเรียนมีชิ้นงานที่เป็นโครงงาน Mind Mapping ใบงานที่แสดงถึงกระบวนการคิด กระบวนการลงมือทำ การปฏิบัติจริง การใช้สื่อเทคโนโลยี และการนำเสนอผลงาน เห็นได้จากนักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ โครงงานวิทยาศาสตร์ ประเภททดลอง ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น รางวัลเหรียญทองโครงงานคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก เหรียญทองโครงงานคุณธรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก การแข่งขันงานศิลปหัตถกรรม นักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด เป็นต้น ด้านบริหารจัดการสถานศึกษา กำหนดรูปแบบการบริหารที่เน้นการมีส่วนร่วม ริเริ่มสร้างสรรค์การบริหารจัดการ ให้ความช่วยเหลือนักเรียนในด้านต่างๆ การให้ทุนการศึกษา การให้หลัก แนวคิด การปฏิบัติตนหลีกเลี่ยงยาเสพติด โดยใช้เครือข่าย หน่วยงานภายนอก เช่น เจ้าหน้าที่สาธารณสุข เจ้าหน้าที่ตำรวจ และหน่วยงานของกองทัพ ให้ความเท่าเทียมกับนักเรียน เปิดโอกาสให้นักเรียนได้แสดงออก ได้ใช้ความรู้ ความสามารถ มาทำประโยชน์สร้างรายได้ให้แก่ตนเองได้ ด้านบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์ และนวัตกรรม สร้างรูปแบบการบริหารลงสู่ครูผู้สอน ส่งผลต่อผู้เรียน ด้วยนวัตกรรม รูปแบบการสอนโดยใช้โครงการสอน กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนเพื่อพัฒนา T-Skill ผู้เรียน โดยเป็นรูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ประยุกต์ใช้ให้มีการบูรณาการเนื้อหาสาระวิชาของวันสำคัญต่างๆ ในโรงเรียนมาจัดกิจกรรม ทักษะ สร้างประสบการณ์การเรียนรู้ ทำกิจกรรมให้เป็นวิชาการ สามารถวัดและประเมินเชิงประจักษ์แก่ผู้เรียน โดยสามารถดำเนินการได้ สิบ โครงการสอนในแต่ละภาคเรียน ด้านบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สร้างความสัมพันธ์ต่างโรงเรียนและชุมชน ร่วมมือกับคณะกรรมการสถานศึกษา จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ร่วมกับเทศบาลตำบลชัยมงคล สวนสัตว์นครราชสีมา วิทยาลัยเทคนิคสุรนารี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี จัดนิทรรศการให้ความรู้และเพิ่มพูนประสบการณ์ที่หลากหลาย จัดการประชุมหารือ ชี้แจงแนวการพัฒนาสถานศึกษาให้กับผู้ปกครอง นักเรียนทั้งร่วมกันระดมทรัพยากรทางการศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษาด้านต่างๆ ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เข้ารับการอบรม ส่งเสริมการนำความรู้ แนวทางการดำเนินการเกษตรในสถานศึกษาตามมาตรฐาน สินค้าการเกษตรและอาหารไปใช้ในสถานศึกษา ดำเนินการส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดอบายมุขและยาเสพติดจนได้รับรางวัลระดับเพชร รักษาเพชรครั้งที่สอง ในส่วนที่สอง ด้านการดำเนินตามข้อตกลงเพื่อพัฒนางาน พี เอ ดำเนินการในเรื่องการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะของผู้เรียน โดยสร้างนวัตกรรมรูปแบบการสอน โครงการสอนกิจกรรม พัฒนาผู้เรียนเพื่อพัฒนา T-Skills ของผู้เรียน ผลลัพธ์ของการจัดการเรียนรู้ ผู้เรียนมีทักษะที่จำเป็นที่สอดคล้องกับการจัดการเรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นั่นคือ สี่ ทักษะ ได้แก่ หนึ่ง ทักษะกระบวนการคิด สอง ทักษะการลงมือปฏิบัติจริง สาม ทักษะเทคโนโลยีดิจิทัล และ สี่ ทักษะการนำเสนอและการสื่อสาร รางวัลเกียรติบัตรด้านจัดทำโครงงานจำนวน ห้า กลุ่มสาระในระดับเขตพื้นที่ นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา และเขตตรวจราชการที่ สิบสาม ในการแข่งขันเขียนเรียงความ เฉลิมพระเกียรติ เจ็ดทศวรรษ ทะทรงธรรม ทะทรงไทย ครู ผู้สอน เป็นผู้ฝึกสอนดีเด่น ได้รับเกียรติบัตรจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ครูได้รับเกียรติบัตรครูดีศรีโคราช เรามุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนภายใต้นโยบายและเจตนารมณ์ กระทรวงศึกษาธิการ สพฐ และสำนักงานเขตพื้นที่ที่ทำให้ผู้เรียน เรียนดี มีความสุข ปลอดภัยจากภัยอันตรายต่างๆ ทุกๆคน ขอขอบพระคุณ คณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน สวัสดีค่ะ